Hi anybody สวัสดีคนไทยทั่วโลกนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกคนทุกเชื้อชาติทุกสัญชาตินะคะ ที่พูดแล้วก็ฟังภาษาไทยได้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่องเล็กๆ ช่องหนึ่งนะคะ ชื่อช่องว่าเกกะนิวส์นะคะ วันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องคดีของน้องแตงโมนะคะ ในส่วนของคุณแม่นะคะ คุณแม่ของน้องแตงโมนั้น ซึ่งแต่ก่อนนั้น เชื่อเต็ม 100% ว่า น้องแตงโมเสียชีวิตนั้นเกิดจากอุบัติเหตุนะคะ อุบัติเหตุ ไม่มีใครทำให้เสียชีวิตนะคะ เป็นอุบัติเหตุที่เป็นต้นเหตุสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้น้องเสียชีวิตนะคะ ไม่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ต่อมานะคะ ความคิดของคุณแม่ก็เริ่มเปลี่ยนข้างนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะได้มาอยู่ข้างของ พี่เต้007 แล้วก็คุณอัจฉริยะเต็ม 100% แล้วนะคะ เพราะคุณแม่เชื่อเต็ม 100% เหมือนกันนะคะว่า คดีนี้นะคะไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นการฆาตกรรมอย่างแน่นอนนะคะ แล้วคุณแม่ก็ยังยืนยันนะคะว่า น้องนั่นนะเสียชีวิตบนบกอย่างแน่นอน ไม่ได้เสียชีวิตในน้ำนะคะ เพราะว่าคุณแม่ได้เห็นหลักฐานอย่างชัดเจนแล้วนะคะ ซึ่งหลักฐานดังกล่าวนั้นก็ ไม่ทราบว่าคุณแม่ได้เห็นมาจากไหนนะคะ หรือว่าเห็นจาก สิ่งที่บังแจ็คนำมาให้ดูนะคะ ซึ่งทุกคนก็มองว่าบังแจ็คนั้นเป็นคนลวงโลก เป็นมิจฉาชีพเชื่อถืออะไรไม่ได้นะคะ แต่ในความคิดของคุณแม่แล้วนะคะ คุณแม่ก็มีความเชื่ออยู่ว่าบังแจ็คนั้นมีเจตนาดีที่จะช่วยตนนั้น หาหลักฐานหาพยานต่างๆ เพื่อที่จะมายืนยันว่า คดีของน้องนั้นเป็นคดีฆาตกรรมนะคะ คุณแม่ก็ยอมรับแล้วนะคะว่าคุณแม่นั้นได้ส่งมือถือนั้นไปให้บังแจ็คแล้วนะคะ แล้วภาพทั้งหมดที่ปรากฏอยู่ใน เฟซบุ๊กของน้องแตงโมนั้นก็คือฝีมือของบังแจ็คนะคะ ที่ปล่อยออกไปมาเป็นระยะระยะนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ คุณแม่ยืนยันว่าบังแจ็คนั้นได้หยุดโพสต์ภาพต่างๆแล้วนะคะ เพราะคุณแม่ได้ขอร้องพูดคุยกับบังแจ็คแล้วว่าให้หยุด โพสต์ภาพของน้องแตงโมนะคะ ซึ่งมันจะนำมา ทำให้น้องเสียหายมากขึ้นนะคะ ก็ขอให้บังแจ็คหยุดนะคะ บังแจ็คก็รับปากแล้วว่าเขาหยุดแล้วนะคะ หยุดมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ แล้วภาพที่ปรากฏออกมา หลังจากนั้นนะคะ เขายืนยันว่าเป็นเพจปลอมนะคะ ไม่ใช่ฝีมือของเขาอย่างแน่นอน ทุกภาพที่เกิดการตัดต่อที่มาจากการตัดต่อทั้งหลายนะคะ ไม่ใช่ฝีมือเขาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วคุณแม่ก็เชื่อแล้วก็เชื่อว่าเขาเป็นคนดีนะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อน้องจริงๆ เพื่อที่จะช่วยเหลือคดีนี้อย่างจริงใจนะคะ
เขาบอกว่าเขาจะส่งยังไงเมื่อไหร่คะ
คุยกันแล้ว จะส่งค่ะ จะส่งเร็วๆนี้แหละแต่บอกไม่ได้นะว่าส่งไปให้ใคร
อ๋อไม่ได้ส่งถึงคุณแม่โดยตรง
อ๋อไม่ได้ส่งให้คุณแม่
ไม่ค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องกลัวอันตรายด้วยกลัวของหายด้วย ถ้าหายนี่ก็ยุ่งนะเพราะเราจะต้องนำไปอยู่ในคดีไงคะ
อืม
อันเนี้ยโทรศัพท์นี่สำคัญมากสำหรับคดีนะคะ
ก็คือแม่ไม่ได้ให้ส่งมาทางแม่
ไม่ค่ะ ไม่ส่งทางคุณแม่เขาก็ตั้งใจทำให้คือเขารู้อยู่เต็มอกอะว่ามันต้องเอาข้อมูลตรงนี้ล่ะ
อืม
ไปขึ้นในศาลน่ะ
พอบอกได้ไหมคะคุณแม่ว่า ข้อมูลที่ว่ามาเนี่ยเป็นข้อมูลประมาณไหนเป็นลักษณะยังไงเป็นรูปภาพเป็นข้อความเป็นอะไร
อย่าบอกเลย เดี๋ยวมันคนที่เดือดร้อนคนที่เขา มีความเกี่ยวข้องกับบังแจ็คอะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาจะ เดือดร้อน แล้วคุณละกันไม่ได้เสียชีวิตในน้ำ เสียชีวิตบนบก
แม่เห็นหลักฐาน
เห็น
นี้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ เห็นว่าเสียชีวิตบนบกอันนี้มันอยู่ในมือถือน้องโมนะ
อืม
น้องโมเนี่ยถ่ายแม้กระทั่ง ถนนที่เขาเดินเนี่ยเป็นหินเป็นกรวดหรือเป็นทราย ถ่ายเครื่องเรือ ถ่ายทุกอย่างที่เธอมีโอกาสที่จะกดกล้องถ่ายรูปได้อะรอบตัวเลย เพื่อเป็นหลักฐานสมมติ เธอน่าจะคิดแล้วว่าเธอไม่รอดแน่ เธอก็ถ่ายมันทุกอย่างเลย แล้วมันก็อยู่ในกล้อง
คือในส่วนของผ้าสีขาวนะคะ พวกเราจำได้ไหม ผ้าสีขาวที่น้องแตงโมใช้คลุม ด้านล่างนะคะ เพื่อปิดบัง ชุดบอดี้สูทอีกทีหนึ่งนะคะ ผ้าสีขาวลายจุดนะคะ บังแจ็คนะคะ เขายืนยันว่าเขาได้ส่งกลับไทยนานแล้วนะคะ แล้วก็ส่งกลับก่อนมือถือด้วยนะคะ คือส่งไปให้คุณหญิงหมอพรทิพย์นะคะ ตอนนี้ผ้าขาวชิ้นนั้นนะคะ ก็อยู่กับคุณหญิงหมอพรทิพย์เรียบร้อยแล้ว คุณหญิงหมอพรทิพย์เคยพูดกับเขาว่านะคะ มันเอาไปตรวจสอบอะไรไม่ได้หรอก เพราะว่าคุณแม่นะคะ ไม่ยินยอมเซ็นเอกสารมอบอำนาจอะไรให้คุณหญิงหมอ คุณหญิงหมอก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะดำเนินการเองได้นะคะ แล้วบังแจ็คก็บอกว่าเขาได้คุยกับคุณแม่เรื่องนี้แล้วนะคะ เห็นคุณแม่บอกว่าคุณแม่จะเซ็นเอกสารยินยอมให้คุณหมอพรทิพย์นั้นดำเนินการได้ในเรื่องของผ้าขาวนี้นะคะ
ก็เคยส่งหลักฐานไปให้เรียบร้อยแล้วไงแกไม่ได้อะไรแกบอกว่าเดี๋ยวแกจะเอาไปตรวจก่อน
อืม อืม
แต่ช่วงที่เราส่งไปเนี่ยคือแกตรวจไม่ได้
อืม
เพราะว่าแกยังไม่มีอำนาจพอที่จะตรวจได้
อืม
ทีนี้แกก็ต้อง คือแกต้องเอาไป ให้คุณแม่เนี่ยเข้ามายืนยันตรงนี้
อืม
แต่ทีนี้เราคุยกับคุณแม่ว่าให้เข้าไปยืนยันหน่อย จะได้ทางคุณหมอเนี่ยเขาทำงานสะดวกสบาย
อืม
ค่ะจริงเท็จยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็รอดูกันต่อไปนะคะ ว่าคำพูดของบังแจ็คนั้นเชื่อถือได้หรือไม่นะคะ ถ้าหากว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ ก็จะเป็นผลดีนะคะ ถ้าหากว่าผ้าขาวชิ้นนั้นคุณหญิงหมอพรทิพย์มีอำนาจนำไปตรวจสอบได้ แล้วถ้าหากว่าเป็นผ้า ผืนนั้นจริงๆนะคะ ไม่ใช่ผ้าปลอมหรือว่าซื้อมาหรือว่านำมา นำมาหลอกลวงให้ทุกคนได้หลงเชื่อนะคะ เพราะถ้าหากผ้าผืนนั้นเป็นผ้าจริงก็น่าจะมีผลดีนะคะ และคุณหญิงหมอพรทิพย์ตรวจสอบได้เรื่องยังไง ก็น่าจะรู้ผลกันได้ในเร็วๆนี้นะคะ ถ้าหากคุณแม่ยินยอมเซ็นเอกสารมอบอำนาจให้คุณหญิงหมอนั้นรับผิดชอบดำเนินการเรื่องนี้ได้นะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนอาจจะพูดว่านะคะ อาจจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไปเชื่อบังแจ็คได้ยังไงนะคะบังแจ็คเขาพูดจาอะไรเชื่อถือไม่ได้ เขาเป็นคนลวงโลกนะคะ เขาเป็นมิจฉาชีพนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้นะคะหมอ บังแจ็คพูดจริงหรือไม่จริงยังไงนะคะ เพราะอย่างว่านั่นแหละนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาบังแจ็คมีพฤติกรรมยังไง น่าเชื่อถือได้หรือไม่นะคะ ทุกคนก็คงจะรู้อยู่นะคะ แล้วแต่ว่าคุณแม่นั้นยืนยันนะคะ คุณแม่กล้ายืนยันบอกว่าบังแจ็คนั้นเป็นคนดีนะคะ เชื่อถือได้นะคะ แล้วก็เต็มใจที่จะช่วย ในเรื่องกู้คืน หลักฐานที่อยู่ในมือถือ เพื่อมาเป็นส่วนหนึ่งในการ เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีเอาผิดกับคนที่ทำให้น้องโมเสียชีวิต ซึ่งคุณแม่ยืนยันว่าน้องโมนั้นน้องแตงโมนั้นเสียชีวิตบนบกอย่างแน่นอนนะคะ คุณแม่ยืนยันว่าได้เห็นหลักฐานแล้วนะคะ ก็ ไม่รู้จริงเท็จยังไงนะคะ ก็รอติดตามกันต่อไปนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมข่าวสารจากช่องเกกะนิวส์นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ Thank you so much. Take care. Bye bye.